ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
ยังไม่อยากกินนะคุณอนง
แต่คุณท่านต้องทานยาให้ตรงเวลานะคะ
ไม่เอาไม่อยากกิน
เดี๋ยวฉันจัดการให้เองคุณอนง
ค่ะ
พิมพ์
ขอฉันคุยกับคุณพ่อตามลำพังนะคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอคุยกับคุณพ่อตามลำพัง
แต่ท่านพลากรกำชับให้ผมคอยดูแลคุณหมอนะครับ
นี่พ่อของฉันนะ คุณคิดว่าฉันจะทำร้ายคุณพ่อตัวเองหรือไง หรือว่าตอนนี้ฉันไม่มีสิทธิ์จะคุยกับพ่อฉันตามลำพังแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ไปเถอะ พิมพ์ นี่รู้ไหม เค้กที่ยายไหมเอามาให้พ่อ อร่อยมากเลย
ค่ะไว้พิมพ์จะบอกยายไหมให้นะคะ พ่อคะ พ่อจำเรื่องคืนนั้นได้ไหมคะ พ่อพ่ออยากออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างไหมคะ
ดีดีดีไปสิไปไป
สงสารพี่คิดมันนะพี่ เป็นหมามองเครื่องบินอยู่ดี กลายเป็นหมาหงอยซะแล้ว
ใช่เดี๋ยวฉันจะซื้อตะกร้อมาครอบปากให้
ให้พี่คิดสินะ
ให้แกนั่นแหละ พูดอยู่ได้ ตอนนี้คนยิ่งพูดถึงไอ้คิดไม่ดีอยู่แกยิ่งพูดข่าวมันยิ่งกระพือ
วิ พี่ ถึงผมไม่พูดอะข่าวมันก็กระพือแล้วนะพับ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 ไปนะ
คิด
ปิ่นมาทำไม
ปิ่นจะมาขอกุญแจห้องอะ คิดอย่าไล่ปิ่นเลยนะ ปิ่นไม่มีที่ไปจริงๆ
คิดแกทำปิ่นท้องแล้วจะไม่ดูแลเขาหรอวะ
ใช่พี่อย่าไล่เขาเลยนะสงสารเขา
ต้องให้ฉันบอกกี่ครั้งวะว่าฉันไม่ได้ทำ ปิ่นกลับไปเถอะ ผมบอกให้กลับไปไง
เดี๋ยวไม้ไปรอข้างนอกนะ
อยู่นี่แหละไหม อยู่ดูให้เห็นธาตุแท้ของคน
ทำตัวเป็นคนดีหลอกลวงคนอื่นที่แท้ก็เป็นผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบ
เธอว่าใคร โหยโดนเขาทำขนาดนี้จะไปปกป้องเขาอีกเหรอเธอทำตัวน่าสงสารเกินไปป้าปิ่น
ปิ่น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  ผมขอโทษแทนปิ่นด้วยนะครับ
คิดนะคิดคิดว่าคิดจะเป็นคนดีไม่คิดว่าคิดจะสิ้นคิดขนาดนี้อ่ะนี่แหละนะที่เขาบอกว่ารู้หน้าแต่ไม่รู้ใจพวกเราก็ไม่น่าไปคิดน้อยหลงเชื่อคนอย่างคิดเลยที่หลังเห็นต้องคิดไปคิดมาคิดแล้วคิดอีกคิดให้หนักๆจะไม่ไปหลงเชื่อคนอย่างคิดนี่ยังดีนะที่ค่ายเพลงเขาคิดใหม่ไม่ผลิตนักร้องอย่างคิดเพราะเขาคงคิดได้แล้วว่าคงไม่มีใครเขาชื่นชมนักร้องสิ้นคิดอย่างคิดหรอกคิดทันปะ ไหม
ไหม
ไหมไหมไหม
พ่อคะ
หืม
พ่อจำเรื่องที่หัวหินเมื่อสิบเก้าปีก่อนได้บ้างไหมคะ
หัวหิน อ๋ออ๋อ หัวหินที่ที่ที่เราพาไหมไปเที่ยวตอนเด็กๆใช่ไหมจำได้สิจำได้
ไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะพ่อ
ฮะ
คืนที่เพชรพาพิมพ์หนีไป แล้วพ่อออกไปตามพิมพ์กลับมา พ่อจำได้ไหมคะ
เพชรเหรอ เพชร ใครกันอะเพชร
คืนนั้น พิมพ์ทำปืนลั่นใส่เพชร แต่พ่อบอกว่าพิมพ์ไม่ได้เป็นคนฆ่าเพชร แล้วแล้วมันเป็นยังไงอะคะพ่อ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพชร พิมพ์มาพิมพ์ถามอะไรพ่อนึกไม่ออกอะพิมพ์มา
พ่อพยายามนึกหน่อยนะคะพ่อมันสำคัญมากจริงๆนะคะ
เพชร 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 เพชร
จำได้ไหมคะพ่อ
เพชร โอ้ยเพชรโอ้ยอะพ่อพิมพ์มาถามอะไรก็เพชร
พ่อ
โอ้ย
พ่อจำได้ไหมคะ
โอ้ย
พ่อ
โอ้ยโอ
พ่อเป็นอะไรคะพ่อ
้
เป็นอะไรครับคุณหมอ
ย โอ้ยปวดหัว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 พิมพ์พิมพ์พ่ออยากกลับบ้านพิมพ์พิมพ์พาพ่อกลับบ้านพิมพ์พิมพ์พิมพ์
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะพ่อ พิมจะพาพ่อกลับบ้านนะคะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย
ค่อยๆลุกนะครับ ระวังนะครับ ไปครับ ค่อยๆเดินนะครับ
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบ